ปิดก่อนขอปิดก่อน
ขอ ขอข้าวเหนียวหน่อย
แต่คุณพรุ่งนี้เพื่อนผมละ
อ้าวอ้าวอ้าวชกได้แล้วครับ
ชกเริ่มชกคนแรก
ชกได้แล้วครับ
อืมตำซั่ว
เชิญนั่งนะครับเชิญนั่ง
จะได้กินไหม
เชิญนั่งตรงไหนคะน้องไก่อู เข้าเข้าเข้ากินข้าวเหนียวกับตำซั่วมา
คนแรก แซ่บ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนนะคะเอาส้มตำเผ็ดหรือไม่เผ็ดคะ
กินแล้ว
ตำซั่วก็ไม่เผ็ดนะคะ
ไม่เห็นเผ็ดเลยอู
เออหมดอิ่มแล้ว เดี๋ยวจังนอนหลังเรามาโอนให้ตำให้กินไม่
อืม
กินใหม่นะคะ
ถอยถอยถอยคนสวยคนสวยกินย่างไป
เล่น
คุยกัน กันเลย
อ่าคุณตาคุณยายมา
คุณยาย
คุณยายสงสัยอิ่มแล้ว
คุณย่ามา
คุณย่ามาเลยคุณย่าอิ่มแล้ว